สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูปุ้มปุ้ยคนดีคนเดิมของทุกทุกคนเช่นเคยค่ะ วันนี้คุณครูปุ้มปุ้ยมีกิจกรรมมาให้ทำนั่นก็คือ Chanel นี่เอ่ยผลงานชิ้นนี้ที่เราจะต้องได้ทำชิ้นงานกันเรียกว่าทิชชู่เปเปอร์มาเช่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  ค่ะ ต่อไปนี้ก่อนจะทำกิจกรรมเราจะมาแนะนำอุปกรณ์กันก่อน ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง ไปเตรียมกันเลย มาค่ะ อันแรกเลยแช่แดมแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดขนาด A 4 4 4 4 2เลย ยังไม่เคยเจอใช่ไหมอันนี้เขาเรียกว่ากระดาษลอกลายนะจ๊ะขนาด A4 มีขายที่สวัสดิการนะจ๊ะเด็กๆ ต่อมาจ้าที่ขาดไม่ได้เลยก็คือแบบของเราเป็นแบบใบงานวันนี้เราจะมาทำทิชชู่เปเปอร์มาเช่เกี่ยวกับแผนที่ประเทศไทยนะจ๊ะ สองเลยก็คืออุปกรณ์เครื่องเขียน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 ของเรานั่นก็คือดินสอยางลบแล้วก็ไม้บรรทัด ต่อมาจ้าสีผสมอาหารชอบสีไหนซื้อมาเลยเอาแบบผงนะลูกนะ ต่อมาจ้าพระเอกนางเอกของเรานั่นก็คือทิชชู่ ทิชชู่นะจ๊ะ ต่อมาจ้าขาดไม่ได้เลยนางเอกของเรานั่นก็คือกาวเห็นไหมจ๊ะ เห็นไหมจ๊ะกาวลาเท็กซ์จ้ายี่ห้อนี้ดีมากต่อมา อันนี้เขาเรียกว่าอะไร5 บาท5 บาท5 บาทไม้เสียบลูกชิ้น สุดท้ายนี่จ้ะเทปใสเอาไว้แปะชิ้นงานนะจ๊ะ แล้วก็แถมนิดนึงนี่อย่างนี่แนวส่วนหมกหวกฮ่อหมกหวกเอาไปปากป่าป่าไปหน้าไปไหวข้างหัว <laughs> ที่กรองค่ะที่กรองหมดแล้วมาต่อไป มาเลยจ้าขั้นตอนแรกนะจ๊ะคุณครูปุ้มปุ้ยจะแจกใบงานให้เราและให้เรานำแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดอันนี้นะจ๊ะวางลงแบบนี้ ทำแบบนี้วางลงไป แล้วนำกระดาษลอกลายวางทับอีกหนึ่งชั้นซึ่งกระดาษลอกลายมันจะสามารถมองเห็นลายได้แบบนี้นะจ๊ะเธอจ๋า เสร็จแล้วเพื่อไม่ให้มันขยับเขยื้อนออกไปเต้นด้านนอกแผ่นนะจ๊ะเฮ้ยดึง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 ไม่ใช่หนีบไว้จ้าแบบนี้ล็อกไว้ กระดาษก็จะไม่เลื่อน และเราก็ต้องใช้ดินสอของเราเนี่ยลอกรายละเอียดทั้งหมดเลยในกระดาษใบงานที่คุณครูปุ้มปุ้ยแจกลงไปในกระดาษลอกลายให้สวยงามถูกต้องแบบนี้นะจ๊ะ เขียนหัวข้อกันเด้อ เสร็จแล้วค่ะ เด็กๆปุ้มปุ้ยลอกลายเสร็จแล้วจ้า เห็นไหมจ๊ะ สวยไหมสวยใครสวยครูปุ้ยสวย <laughs> ค่ะเสร็จแล้วเรียบร้อยเราก็จะมาแยกส่วนออกนะจ๊ะโดยทำการดึงเอากระดาษแผ่นลอกลายแบบนี้นะจ๊ะ ออกมา แล้วเอาตัวอย่างใบงานของเราเอาไปเก็บนะจ๊ะเราจะไม่ใช้ใบนี้เราจะใช้แค่ฟิวเจอร์บอร์ดแล้วก็กระดาษลอกลายที่เราลอกลายออกมาเสร็จแล้วเรียบร้อย แล้วทำการยึดให้ มันอยู่กับที่ยึดยังไงเอากาวทาหนูมาติดเหรอเปล่าไม่ใช่ใช้นี่เลยจ้าเขาเรียกว่าอะไร ใครตอบได้เอ๊ะอ๋อ เอ๊ะอ๋อ อันนี้ไม่ใช่กาวติดตาสองชั้นนะลูกนะอันนี้เขาเรียกว่าเทปกาวแบบใสแปะลงไป อาจ้า เสร็จเรียบร้อยจ้าการติดเทปใสติดทั้ง4ด้าน4มุมเลยนะจ๊ะเธอจ๋าเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปขั้นตอนต่อไปกันเลย สวัสดีจ้า สวัสดีบ่อยเพราะเป็นคนชอบสวัสดี <laughs> มาจ้าขั้นตอนต่อไปเตรียมอุปกรณ์จ้า โดยทิชชู่ที่เราจะใช้คุณครูใช้แบบม้วนนะจ๊ะเพราะว่าแบบนี้จะราคาถูกแล้วก็มีลักษณะที่บางเหมาะกับการละลายน้ำได้ดีมากนะจ๊ะ เราก็จะเอาทิชชู่เนี่ย เอามาแช่น้ำดึงออกมาเลย ใช้มากก็ดึงมากใช้น้อยก็ดึงน้อยแล้วก็แช่น้อยนะคะตามปริมาณในการใช้ของเราแช่น้ำไว้นะคะประมาณ 15-20 นาทีนะคะรอดูว่ากระดาษทิชชู่ของเราเนี่ยจะเริ่มเปื่อยหรือยัง ถ้าเปื่อยแล้วเนี่ยปุ๊บพอได้ที่แล้วเราก็ จะได้แบบนี้ แบบนี้แช่นานๆยิ่งดีค่ะเพราะกระดาษทิชชู่จะได้ละลายกับน้ำนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยคุณครูปุ้มปุ้ยต้องการความละเอียดมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องการมีผู้ช่วยนั่นก็คือ Panasonic <laughs> เราจะทำการปั่นกระดาษทิชชู่นะคะเพื่อให้กระดาษทิชชู่นั้นได้ละเอียดมากขึ้น เสร็จแล้วค่ะ กระดาษทิชชู่ของครูปุ้มปุ้ย เปียไปแล้วพี่น้องเอ้ย เปื่อยแล้วนะจ๊ะเอ้ยภาษาอาเซียนก็มาจากที่รักจ๋าเราก็จะทำการโดยใช้ผู้ช่วยของเราคุณโรเบิร์ตมอแมนที่กรอง แล้วก็เทลงไปจ้ะ กรองเอาน้ำออกเราจะต้องกรองแล้วใช้มือขยำขยำแบบนี้ให้กระดาษทิชชู่เนี่ย แล้วก็ใช้มือบีบ ไอ้ ถ้าขาดไม่ขาดเจ้า ไอ้มันก็จะขาดค่ะบีบอย่างนี้นะจ๊ะลูกบีบเข้าไปค่ะ ให้น้ำเนี่ยออกจากกระดาษทิชชู่ให้หมดให้มากที่สุดให้หมัดมาเลยแบบนี้ปั้นเหมือนข้าวเหนียวแล้วไปจิ้มปลาร้าบอง <laughs> ไม่ใช่ เสร็จแล้วก็มาวางไว้นะจ๊ะปั้นให้น้ำออกให้หมด น้ำเอ่ยน้ำใจ อารมณ์ดีจ้ะอ่ะปั้นอย่างนี้ อ่ะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้กระดาษทิชชู่แบบนี้นะจ๊ะเธอจ้า มาจ้ะขั้นตอนต่อไปนะจ๊ะเราก็กระดาษทิชชู่ที่เรา ปั้นให้มันสะเด็ดน้ำแล้ว นะจ๊ะสะเด็ดพี่เพคะ เราก็จะทำการเอาสีผสมอาหารที่เราเตรียมไว้เนี่ยใช้แบบผงนะจ๊ะลูกถ้าเราใช้สีผสมอาหารไปละลายน้ำเพิ่มเนี่ยมันจะทำให้กระดาษทิชชู่ของเราเนี่ย อุ้มน้ำมากขึ้นนะคะแล้วเวลาเอาไปผสมกาวมันก็จะเป็นน้ำเยอะแล้วไปแปะบนชิ้นงานเนี่ยจะทำให้กระดาษเปื่อยแล้วก็ขาดได้ง่ายเพราะฉะนั้นแนะนำให้ใช้แบบผงนะจ๊ะใส่ลงไปนะจ๊ะเพราะว่ากระดาษทิชชู่ตอนนี้ก็ยังมีน้ำอยู่ ใส่เสร็จแล้ว ใช้มือจ้ะ finger แปลว่านิ้วมือ ต่อไปค่ะขยำค่ะขยำให้สีผสมอาหารเนี่ยละลายเข้าเป็นเนื้อเดียวกันกับกระดาษทิชชู่แบบนี้นะจ๊ะ น่าอร่อยจังเลยอ่ะ แซ่บ เมนูอาหารวันนี้นะจ๊ะ ลาบเทาจ้า <laughs> เหมือนลาบเทามากเลยนักเรียนไม่รู้จักใช่ไหมล่ะนักเรียนไม่อินเตอร์ เสร็จแล้วจ้าสำหรับการผสมสีของคุณครูปุ้มปุ้ยนะจ๊ะเป็นไงจ๊ะ สีน่ากินไหมแต่แซ่บบาร์ต่อไปจ้า6สีทั้งหมดที่คุณครูได้ผสมไปแล้วเนี่ยเพราะว่าคุณครูได้ออกแบบชิ้นงานไปแล้วว่าจะต้องวางแบบว่าต้องใช้สีอะไรตรงไหนบ้างคุณครูวันนี้เลือกใช้ทั้งหมด6สีด้วยกันจ้ะนั่นได้แก่สี ม่วง สี แดงสีเขียวสีส้มสี เหลืองและก็สีชมพู ขั้นตอนต่อไปจ้ะ เราจะใช้การผสมกาวเพื่อให้ความรักของเราเนี่ยเหนียวแน่นมากขึ้น <laughs> โดยให้กาวนะคะเทลงไปนะคะเทแบบนี้นะจ๊ะเธอ แช่แดม เหมือนคาราเมล เหมือนนมข้นสดเหมือนกินน้ำแข็งใสใส่กาวลงไปเยอะๆเพื่อที่จะให้กระดาษทิชชู่เนี่ย มีกาวซึมซาบเข้าไปในเนื้อของ สีแล้วก็กระดาษทิชชู่แบบนี้นะคะแล้วก็ใช้ ไม้ ที่เราเตรียมไว้คนให้กาวเข้ากัน แบบนี้ ว้าวน่ากินจังเลยอ่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับส่วนผสมของคุณครู ว้าว น่ากินไหมคะ เราเอากาวเทลงไปผสมแล้วน่ะมันก็จะลักษณะเหนียวๆแบบนี้ เห็นไหม นี่น่ากินไหม สักคำดีไหม <laughs> แซ่บนะจ๊ะกินตอนนี้ไปฟื้นโรงพยาบาลนะจ๊ะหนูอย่าหาทำลูกอย่าทำตามนะจ๊ะเราก็จะทำการเอาทิชชู่ มาเช่ของเราที่เราผสมไปแล้วเนี่ย ใช้ทีละนิดนะจ๊ะไม่ต้องเอาไปก้อนโตๆหยิบมาทีละนิดแล้ววางลงไปในชิ้นงาน แบบนี้เกี่ยลงแล้วใช้ปลายของไม้เสียบลูกชิ้นของเราเนี่ย จิ้มกดลงไป ให้ตัวกาวและตัวกระดาษทิชชู่ที่เราผสมไว้แล้วเนี่ย ติดลงไปในกระดาษชิ้นงานของเราแบบนี้จิ้มจิ้มจิ้มยิ่งจิ้มละเอียดเท่าไหร่ยิ่งเลิศ บอกไว้เลยเลิศจ้ะ เลิศเลิศ อยากเลิศเลิศต้องจิ้มทีที ขยันขยัน นี่ นะจ๊ะ ก็จะเป็นงานที่ฝึกสมาธิของเราได้ดีอย่างหนึ่งเลย ฝึกสมาธิฝึกอารมณ์ฝึกอารมณ์ศิลปิน เหมือนคุณครูเนี่ยทำบ่อยๆก็จะสวยบุ้ยเกี่ยวไหมไม่เกี่ยวแต่อยากพูด อย่างนี้นะจ๊ะ เสร็จแล้วจ้าสำหรับทิชชู่เปเปอร์มาเช่ของคุณครูปุ้มปุ้ยนะจ๊ะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ บอกแล้วว่าเทคนิคของเราง่ายนิดเดียวนั่นก็คือจิ้ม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 ให้ละเอียดนะคะให้ถี่ๆไปเลยยิ่งจิ้มถี่ๆยิ่งเลิศนะจ๊ะสามารถให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยได้เหมือนกันนะจ๊ะนี่ผลงานสวยไหมสวยทุกคนสามารถทำได้ฝากให้เด็กๆตั้งใจทำชิ้นงานชิ้นนี้ให้สวยๆนะจ๊ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ